พอพูดถึง Forex เนี่ยนะฮะกับ Forex ทรี ดี อันนี้ต้องแยกออกจากกันนะฮะเพราะคนละอย่างกันอย่าง
ค่ะ
Forex จริงๆชื่อเต็มๆก็คือ Foreign Exchange
อืม
ก็คือเป็นเหมือนกับตลาดในการแลกเปลี่ยนค่าเงินนะฮะซึ่งเราก็มีการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะให้ผู้ชมเห็นความแตกต่างพอฟัง
ค่ะ
Forex แล้วเอ๊ะมันอันเดียวกันหรือเปล่าคนละอันกันนะนะฮะ Forex เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่ ทรี ดี อันนี้มันคือแชร์ลูกโซ่ซึ่งผิดกฎหมายชัดเจนนะครับแต่ถ้าพูดถึง Forex เนี่ยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าต้องดูด้วยว่าประเทศไหนด้วยเพราะจริงๆในมุมของบ้านเราเองเนี่ยนะฮะเอ่อเราก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าหน่วยงานมากำกับดูแลชัดเจนนะครับว่าเพราะว่าเรื่องของ Forex เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนะครับแต่ประเด็นก็คือหน่วยงานในบ้านเราก็พยายามกำกับดูแลผ่านการมอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะเพราะเรื่องของการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนมันต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีโบรกเกอร์หลายเจ้าปัจจุบันที่ให้บริการเนี่ยนะครับอย่าง Forex ที่เราคุ้นหูกันกับ Forex ทรี ดี ต่างกันเพราะ Forex ทรี ดี เนี่ยนะฮะเขาใช้กลโกงแบบนี้คุณผู้ชมอ้างตัวบอกว่าทำตัวเป็นโบรกเกอร์ที่มีโอ้มีแอปของเขาด้วยนะคุณนัทสิริ
ค่ะ
มีแอปในการเทรดนะฮะนักลงทุนหลงเชื่อ ก็เข้าไปเอาเงินเนี่ยไปฝากลงทุนครับ Forex ทรี ดี เขาก็อนุมานมานะฮะขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณลงทุนเท่านี้คุณจะได้ผลตอบแทนเท่านี้ในตอนแรกๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขามีการอ้างว่าผลกำไรเขาถ้ามาเทรดกับเขาเนี่ยได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการประกันเงินต้นด้วยอ่าอย่างเช่นคุณทักษิณไปลงทุนปุ๊บถ้ามีปัญหาสมมติลงทุนไม่ได้ผลตอบแทนตามคาดเงินต้นก็ยังอยู่ร้อยคนก็เลยสนใจทีนี้ซึ่งต่างกับตัว Forex นะฮะ Forex ก็คือ Foreign Exchange คือตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งมันเกิดจากหลายปัจจัยมากเลยที่มีผลนะฮะแต่มันก็นำมาซึ่งความเสี่ยงที่สูงผลตอบแทนก็สูงเหมือนกันแต่
ค่ะ
Forex ทรี ดี อันนี้แชร์ลูกโซ่ชัดเจนเพราะอะไรนอกจากที่จะฝากเงินเข้าไปแล้ว เขาก็ Forex ทรี ดี เขามีกลโกงแบบนี้ฮะคุณผู้ชม เขาอ้างบอกว่าไอ้บัญชีลงทุนที่เราเราลงทุนไปเนี่ยนะฮะ มันจะมีระบบในการเทรดค่าเงินให้กับคนที่ลงทุนคนที่ไม่มีความรู้อ้าวเห็นตัวเลขขึ้นลงขึ้นลงก็คิดว่ามันเป็นของจริงแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ตัวเลขครับคำถามเงินที่ได้เอาไปทำอะไรเอาไปหมุน เอาไปหมุนนะฮะ
อืม
มันก็เลยเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ด้วยไง
อื
นะฮะ
ม
แล้วไม่พอ ในช่วงจังหวะของการลงทุนคนลงทุนขอถอนเงิน แล้วก็มักจะถอนเงินไม่ได้ด้วยนะนะฮะก็ถูกอ้างเหตุผลต่างๆนานาแล้วมักจบลงด้วยการเชื้อเชิญให้เพิ่ม up class เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นถอนเงินได้เร็วกว่าเดิมคลาสของเขาคุณผู้ชมมีห้าคลาสด้วยกัน คลาสสูงสุดก็คือ Diamond ครับแต่ว่าจะต้องลงทุนสูงนะถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านสี่แสนบาทนะฮะ นี่ฮะจะได้ส่วนแบ่งกำไรถึง แปดสิบ ต่อ ยี่สิบ คือสมมติกำไรได้มาร้อยบาทนะฮะผู้ลงทุนได้ไปแปดสิบ Forex ทรี ดี ได้ไปยี่สิบใช้เวลาถอนเงินหนึ่งวันอันนี้คือ Diamond สูงสุดนะฮะแต่ต่ำสุดครับคลาส Bronze นะฮะ บรอนเนี่ยลงทุนขั้นต่ำ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทก็ไม่น้อยนะ
อืม
ส่วนแบ่งกำไร หกสิบ สี่สิบ กำไรสมมุติได้มาร้อยผู้ลงทุนได้ไป หกสิบ โบรกก็คือ Forex ทรี ดี เนี่ยได้ไป สี่สิบ แล้วกำไร ถอนได้ถอนได้เลยไหมยังไม่ได้ด้วยนะฮะต้องสะสมให้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน และจะถอนเงินต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบ วันฮะ ซึ่งมันผิดปกติตั้งแต่เรื่องของ บรรดาโบรกเกอร์อื่นๆโดยเปรียบเทียบนะถ้าเป็นโบรกเกอร์เราอย่างลงทุนในตลาดหุ้นเนี้ยฮะเขากำหนดวันแบบชัดเจนเลยแต่ว่ามันก็ไม่นานถึงขนาด ยี่สิบ วันนะนะฮะอาจจะวันสองวันอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าเนี่ยฮะ คือมันแปลกตั้งแต่เรื่องของการถอนเงินแล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชม ที่บอกว่าแชร์ลูกโซ่เพราะมันมีการให้แม่ทีมหาลูกทีมแล้วก็จะได้เงินเป็นทอดๆด้วยคดีนี้เรื่องแดงตั้งแต่ตุลาคมปีหกสองหลังจากมีการร้อง ดี เอส ไอ เนี่ยนะฮะจนมาถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบสามปีที่ ดี เอส ไอ ทำคดีนี้อยู่นะฮะ